สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับครูแกนนะคะ ในคลิปที่แล้วขออภัยด้วยนะคะ พอดีว่ามีปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อยเนาะทำให้เสียงมันไม่ค่อยชัดเจน คลิปนี้ครูก็เลยปรับปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ดีขึ้นนิดหน่อยนะคะ ยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ นักเรียนทุกคน ขออภัยนักเรียนทุกคนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ย เราขึ้นเรื่องใหม่แล้วนะคะ เป็นเรื่องแรกในหน่วยที่2 หน่วยการเรียนรู้ที่2ของเรานะคะ ก็คือสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะคะ หน่วยนี้จะอยู่ในหนังสือเรียนหน้า 21 นะคะ นักเรียนเปิดดูไปพร้อมๆกันระหว่างดูคลิปวิดีโอนี้ก็ได้ หรือนักเรียนดูคลิปวิดีโอนี้เสร็จแล้ว แล้วค่อยกลับไปทบทวนในหนังสือเรียนก็ได้นะคะ หลังจากที่เราเรียนจบหน่วยนี้บทนี้นะคะ จะมีการทำแบบทดสอบท้ายบทเรียนด้วยนะ นอกจากทำแบบฝึกหัดในทุกๆชั่วโมงแล้วเนี่ย ยังจะมีการทำแบบทดสอบหลังเรียนด้วยนะคะ ซึ่งลิงก์แบบทดสอบเนี่ยก็จะอยู่ใต้คลิปนั่นเองนะคะ แต่ว่า อาจจะยังไม่ใช่คลิปนี้ เพราะว่าคลิปนี้เราอาจจะยังเรียนไม่จบในบทนี้นั่นเองนะคะ นักเรียน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้าง สิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมนะคะ นักเรียน สิ่งที่ก่อนอื่นเลยที่เราจะเรียนเรื่องนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้าง นักเรียนมาดูก่อน เรื่องนี้เขาจะเรียนเกี่ยวกับการบรรยายโครงสร้างลักษณะของสิ่งมีชีวิต ที่มันเหมาะสม กับการดำรงชีวิตหรือว่าการปรับตัวต่างๆให้มันเข้ากับสิ่งแวดล้อมแหล่งที่อยู่อาศัยนั่นเองนะคะ นักเรียนจะสามารถอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตได้ หรือความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตได้ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของเราเอง แล้วนอกจากนี้ยังเขียนโซ่อาหารระบุบทบาทหน้าที่ได้ว่าอะไรสัตว์ชนิดไหนเป็นผู้บริโภค สัตว์ชนิดไหนเป็นผู้ผลิต สัตว์ชนิดไหนเป็นผู้ล่าอะไรพวกนี้นะคะ อันนี้ก็จะอยู่ในเรื่องของโซ่อาหาร แล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับคุณค่าของสิ่งแวดล้อมต่างๆนะคะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายที่สำคัญก็คือการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม ของพืชของสัตว์ของมนุษย์ เราเหมือนใครในครอบครัวอะไรยังไงอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนในเนื้อหาบทแรกคือ ชีวิตสัมพันธ์ ชีวิตสัมพันธ์ก็คือมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิต ความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิต ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกันเอง หรือระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แต่ในหัวข้อแรกที่เราจะเรียนวันนี้ก็คือเกี่ยวกับโครงสร้างและลักษณะของสิ่งมีชีวิตในแหล่งที่อยู่นะคะ โครงสร้างและลักษณะของสิ่งมีชีวิตในแหล่งที่อยู่ ก่อนอื่นเราจะ เดี๋ยวคุณครูขออธิบายนิดนึงก่อนนะคะ โครงสร้างและ ลักษณะของสิ่งมีชีวิตในแหล่งที่อยู่นะคะ แหล่งที่อยู่หรือสิ่งแวดล้อมที่สิ่งมีชีวิตต่างๆอาศัยอยู่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำในหนังสือเรียนของนักเรียนนะคะ แหล่งที่อยู่อาศัยเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแม่น้ำ ป่าไม้ ทะเลทราย ชายหาด ป่าชายเลน ขั้วโลกเหนือ อะไรพวกนี้นะคะ เป็นแหล่งที่อยู่ของ สิ่งมีชีวิต ซึ่ง แต่ละที่นี้นะคะ แม่น้ำ ป่าไม้ ทะเลทราย ทะเลทราย ชายหาด ซึ่งพวกเนี้ยคือแหล่งที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตทั้งนั้นเลย แล้วก็ยังมีนอกเหนือจากนี้อีกนะคะ และอื่นๆนะคะ ซึ่งแหล่งที่อยู่อาศัยแต่ละแหล่งเนี่ยในสภาพแวดล้อมแต่ละแหล่งเนี่ยพวกนี้นะคะ เขาจะมีสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันออกไป สิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นทั้งพืชและสัตว์ที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นๆเนี่ย มันก็เลยต้องมีการปรับตัวเพื่อให้เข้ากับแหล่งที่อยู่อาศัย ถ้าไม่ปรับตัวสิ่งมีชีวิตจะเป็นยังไงหรอ ถ้าหากว่าไม่ปรับตัวสิ่งมีชีวิตก็จะค่อยๆตายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนในที่สุดสิ่งมีชีวิตก็จะสูญพันธุ์ อย่างเช่นไดโนเสาร์นั่นเอง ไดโนเสาร์ที่สูญพันธุ์เพราะว่าไดโนเสาร์ไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมที่มันเปลี่ยนไปได้นั่นเองนะคะ ทีเนี้ย การปรับตัวเนี่ย หรือที่เขาเรียกว่าการปรับตัวหรือปรับโครงสร้าง ให้มันเหมาะสมกับแหล่งที่อยู่อาศัยเนี่ยปรับเพื่ออะไร ปรับเพื่อให้เกิดความอยู่รอด อย่างเช่นถ้า เป็น ปลาตีนอย่างเงี้ยนักเรียนเคยรู้จักปลาตีนไหมคะ ปลาตีนเนี่ยเขาจะอาศัยอยู่บริเวณป่าชายเลน ปลาตีนมีครีบ ครีบอกที่ค่อนข้างแข็งแรงมากนักเรียน เพื่ออะไร เพื่อใช้ในการเคลื่อนที่บนดินเลน เวลาว่ายน้ำก็จะว่ายได้อย่างคล่องแคล่ว เราสามารถเห็นปลาตีนได้บริเวณป่าชายเลน ซึ่งใกล้ๆเรานี้ก็มีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลองด่านหรือบางปู หรือถ้าใครไปเที่ยวที่ตากอากาศบางปูในช่วงที่น้ำมันลงนะคะ บริเวณเราจะเห็นเลนตรงนั้นนะคะ ก็จะมีปลาตีนอยู่ ถ้านักเรียนสังเกตดีๆ นักเรียนจะเจอนะคะ หรืออย่างกบอย่างเงี้ย กบเป็นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก กบก็เลยจะมีพังผืดบริเวณเท้า นักเรียนรู้จักพังผืดไหมคะ เท้าของกบอ่ะ มันจะมีลักษณะก็คือ ติดติดกันอ่ะ เหมือนเป็นพังผืดนะคะ คล้ายๆใบพายเอาไว้สำหรับพายเรืออะไรเงี้ย เพื่อช่วยให้มันเคลื่อนที่ในน้ำได้ดีนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า โครงสร้างของพืชเนี่ย พืชเขามีการปรับตัวยังไงให้มันเหมาะสมกับการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่อาศัย ไปดูพืชชนิดแรกนะคะ ผักตบชวา ผักตบชวานะคะนักเรียน ผักตบชวาเนี่ย อาศัยอยู่ในน้ำนะคะ เป็นพืชน้ำนะ อยู่ในน้ำแต่ว่า ทำไมถึงไม่ตายอ่ะ มาดูลักษณะ คือผักตบชวาเนี่ยเขามีการปรับตัวยังไง เขาปรับตัวโดย ตรงโคนก้านจะพองออก จะพองออกเป็นลักษณะ แบบเนี้ย บริเวณนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะพองออก อันนี้ก็คือใบ ตรงโคนก้านจะพองออก แล้วก็ทำให้ภายในข้างในตรงเนี้ยมีโพรงอากาศ เยอะมาก พอข้างในมีโพรงอากาศลำต้นก็จะมีน้ำหนักเบา เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะลอยน้ำได้ดี ใบก็จะไม่จมลงไปในน้ำ ก็สามารถ สังเคราะห์แสงได้เจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วเลยนะคะ อันนี้คือการปรับตัวของผักตบชวา ต่อมากระบองเพชร กระบองเพชรนักเรียนคะ กระบองเพชรเนี่ยเป็นพืชที่เกิดในทะเลทราย เป็นพืชที่เกิดในทะเลทราย เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ย ถ้า จริงๆเนี่ยต้นกระบองเพชรเนี่ย ลำต้นของเขาเนี่ยอ่อนนุ่มมากเลยนะนักเรียนเป็นสีเขียวๆอ่อนนุ่มมากเลย เขามีการปรับตัว ปรับตัวโดยการเปลี่ยน ใบให้กลายเป็นหนาม เหตุผลอีกอย่างหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่า ถ้าเขา คือถ้าเขาไม่มีหนามเลยเนี่ย เวลาที่อูฐหรือสัตว์ทะเลทรายผ่านมาเนี่ย ด้วยความที่ต้นเขาอ่ะมันมีน้ำอยู่ข้างใน คือเขาเก็บน้ำได้ดี แล้ว ก็ ลำต้นอ่อนนุ่ม มันก็ง่ายต่อการที่จะโดนสัตว์อื่นๆเนี่ยมากิน เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีหนามเพื่อป้องกันตัวเองด้วย แล้วก็ ลดการคายน้ำด้วยนะคะ ต้นกระบองเพชรเนี่ยขึ้นตามทะเลทรายนะคะนักเรียน มีลำต้นที่หนาเพื่อเอาไว้กักเก็บน้ำ ลำต้นของกระบองเพชรเนี่ยสามารถเก็บน้ำได้เยอะมาก เปลี่ยนใบ เป็นหนามเพื่อลดการคายน้ำนะคะ มีรากแผ่กระจายไปไกลเพื่อดูดซึมน้ำได้เยอะมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ฝนตกทีหนึ่งต้นกระบองเพชรก็จะดูดน้ำมาเก็บไว้เยอะๆ ต้นกระบองเพชรก็เลยจะมีน้ำเอาไว้สำหรับใช้ในการดำรงชีวิตได้นานมากนะคะ อันนี้ต่อมาพืชชนิดนี้เป็นพืชที่ใกล้ตัวนักเรียนมากๆเลยนะคะ ซึ่งเราจะพบเห็นได้บ่อยเลย ในจังหวัดของเราจังหวัดสมุทรปราการของเรานั่นเองนะคะ โดยเฉพาะบริเวณป่าชายเลนนะคะ ต้นโกงกางเนี่ยจะขึ้นตามป่าชายเลนค่ะนักเรียน มีรากค้ำจุนเพื่อป้องกันไม่ให้ลำต้นโค่นล้ม รากค้ำจุนคือยังไง คือรากที่มันค้ำไว้อย่างเงี้ย พยุงไว้อะ แล้วก็เยอะมาก ถ้าใครที่ไปป่าชายเลนนักเรียนก็จะ รู้ดี นักเรียนก็จะเคยเห็นนะคะ มีรากค้ำจุนเพื่อไม่ให้ต้นโค่นล้มได้ง่าย เมื่อมีน้ำทะเลซัด ชายฝั่งเข้ามานะคะ คือป่าชายเลนเนี่ยก็ชื่อก็บอกอยู่เนาะ แสดงว่าเขาอยู่ริมทะเล ริมน้ำที่เป็นทะเลแต่จะเป็นโคลนๆหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คลื่นมันซัดเข้ามานักเรียนมันค่อนข้างจะแรงมาก ถ้าลำต้นไม่มีอะไรมาค้ำจุนหรือไม่มีอะไรมาพยุงเลยเนี่ย ลำต้นก็จะล้มได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้นโกงกางเขาก็เลยต้องมีรากเอาไว้สำหรับค้ำจุนทุกทิศทางเพื่อป้องกันไม่ให้เขาล้มนะคะ ต่อมา ชนิดต่อมานะคะพืชที่ มีการปรับตัวอีกอย่างหนึ่งก็คือบัวนะคะ บัวหรือดอกบัวที่เรารู้จักกันนั่นเอง บัวถือว่าเป็นพืชน้ำที่อยู่ในน้ำ แต่ บัวเนี่ย บัวจะมีลักษณะคล้ายๆผักตบชวาคือใบแล้วก็ดอกเขาจะลอยอยู่เหนือน้ำ เป็นพืชน้ำที่ขึ้นได้ดีในดินเหนียวและ มีน้ำท่วมขังตลอดเวลา อันนี้คือ ลักษณะของบัวนะคะ มีลำต้นเป็นโพรงอากาศ นักเรียนเคยกินไหลบัวไหมเอ่ย ลำต้นของบัวมันจะยาวๆแบบนี้ ถูกไหมคะ เนี่ยยาวๆอย่างเงี้ย ลำต้นตรงเนี้ย ข้างในอ่ะจะเป็นเหมือนท่อๆ เหมือนหลอดที่เราเอาไว้ดูดน้ำ ข้างในก็เลยเป็นโพรงอากาศ เพื่อให้ลำต้นเนี่ยเบา แล้วก็ลอยน้ำได้ พอลอยน้ำได้บัวก็ ไม่จมนะคะ บัวก็ไม่จม แล้วก็สามารถสังเคราะห์แสงสร้างอาหารได้นั่นเอง ก็ถือเป็นการปรับตัวได้ดีนะคะ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งคุณครูมีตัวอย่างหนึ่งแต่อาจจะไม่ได้มีในสไลด์ แต่ว่าจะขอพูดนิดนึง ผักกระเฉด หลายๆคนอาจจะเคยเห็นนะคะ ผักกระเฉดเนี่ยเป็นพืชน้ำที่ขึ้นในน้ำ ผักกระเฉดเขาจะมีลำต้นเขานะคะนักเรียน เขาจะมีนวมสีขาวๆหุ้ม มีใบนะคะ มีใบ แต่ลำต้นเขาเนี่ยจะมีนวมสีขาวๆหุ้มไว้ อันเนี้ยก็เป็นการปรับโครงสร้างของร่างกายเหมือนกัน ปรับเพื่อให้อยู่รอด เพราะว่าถ้าไม่มีนวมตัวเนี้ย ผักกระเฉดก็จะลอยน้ำไม่ได้ ก็จะทำให้เจริญเติบโตได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ พอมีนวมตัวนี้มาก็ช่วยให้ ลอยน้ำได้เหมือนใส่เสื้อชูชีพเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ต่อมาโครงสร้างของสัตว์นะคะ พืชผ่านไปแล้ว ต่อไปจะเป็นการปรับโครงสร้างของสัตว์ให้เหมาะสมต่อแหล่งที่อยู่อาศัย ไปดูอันแรกกันเลย จริงๆในหนังสือของนักเรียนก็มีนะคะ นักเรียนสามารถ ดูเพิ่มเติมในหนังสือได้คุณครูยกตัวอย่างอันแรกคือตั๊กแตนใบไม้ นักเรียนเคยเห็นหรือเปล่าตั๊กแตนใบไม้ ตอนครูเป็นเด็กๆนะคะ หาเจอได้ง่ายมาก แต่เดี๋ยวนี้ค่อนข้างหายากแล้ว ตั๊กแตนใบไม้นะคะ เป็นแมลงที่อาศัยอยู่บนต้นไม้และใบไม้ คืออยู่บนต้นไม้และใบไม้ เขาจะมีการเปลี่ยนสี เปลี่ยนรูปร่างให้เหมือนกับใบไม้เลย ให้เหมือนกับใบไม้หรือให้เหมือนกับสิ่งที่เขาเกาะอยู่ บางทีเราแบบขนาดตาเรามองเองเนี่ย เรายังมองไม่ค่อยเห็นเลยนะคะ ด้วยความที่เขาเหมือนมาก เหมือนจริงๆ เพื่ออะไร ทำไมเขาถึงต้องปรับอย่างนี้ ให้มันเหมาะสมกับแหล่งที่อยู่อาศัย แล้วก็เพื่อป้องกันไม่ให้ถูกล่านั่นเอง แล้วก็เพื่อพรางตัวเองเอาไว้ สำหรับเอาไว้ล่าเหยื่อด้วยเหมือนกัน หมีขั้วโลก หมีขั้วโลกตัวเนี้ยเขาจะอาศัยอยู่บริเวณขั้วโลกเหนือนะคะ หมีขั้วโลกก็คืออยู่ขั้วโลกเหนือนะ เป็นสัตว์ที่อยู่ในขั้วโลกเหนือมีขนที่หนาฟู เพราะอะไร เพราะว่าขั้วโลกเหนือนักเรียนคะ มันมีแต่น้ำแข็งทั้งนั้นเลย หมีตัวนี้เขาก็เลยต้องมีขนที่หนาฟู มีอุ้งเท้าที่หนามากๆ บริเวณอุ้งเท้าก็จะประกอบไปด้วยชั้นไขมันที่หนามากๆนะคะ มีไขมันสะสมอยู่ใต้ผิวหนังเยอะ เพื่อให้ทนต่อสภาพอากาศหนาวเย็น ถ้าสมมุติเราเอาหมีขั้วโลกมาเลี้ยงที่ประเทศเรา ถ้าหมีขั้วโลกมันปรับตัวไม่ได้ แน่นอนเลยสิ่งแรกที่จะเกิดขึ้นก็คือหมีขั้วโลกจะเกิดอาการช็อก ก็คือร้อนมากๆ ช็อกถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ปล่อยให้เขาอยู่ขั้วโลกเหนือต่อไป ถึงเขาจะน่ารักมากแค่ไหนก็ตามนะคะ ประเภทต่อมาคืออูฐ อูฐตัวนี้นะคะเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่บริเวณทะเลทราย อาศัยอยู่บริเวณทะเลทราย เพราะฉะนั้นเนี่ยทะเลทรายนักเรียนน้ำมันจะน้อยมาก ทะเลทรายเนี่ยก็เวลาที่เกิดพายุทะเลทรายพัดแต่ละทีเนี่ยฝุ่นทรายจะฟุ้งกระจายมาก เพราะฉะนั้นอูฐก็จะมีขนตาที่ยาว ขนตายาวๆของอูฐเนี่ยก็จะทำให้ทรายเข้าตาได้ยากมาก ขนตายาวๆนะคะ เราอาจจะชม ผู้หญิงว่าขนตายาวเหมือนขนตาอูฐอะไรอย่างนี้ ไม่ใช่นะคะ มีหนอกสะสมไขมันไว้สำหรับดึงมาใช้งาน หนอกคือตรงไหน หนอกคือตรงนี้ค่ะนักเรียน หนอกคือตรงนี้นะคะ หนอกเอาไว้สะสมไขมันนะคะ ไม่ใช่สะสมน้ำนะ หนอกของอูฐเอาไว้สะสมไขมันสำหรับดึงมาใช้ได้ ไขมันในที่ก็เหมือนสะสมอาหารสะสมพลังงานไว้อะไรเงี้ยนะคะ มีขายาวสูงแล้วก็กีบเท้าที่แบน เอาไว้สำหรับเดินบนทรายได้สะดวกสะดวก มีขนเรียบเกรียนทำให้ระบายความร้อนได้ดี เพราะว่าทะเลทรายอากาศค่อนข้างร้อนนะคะ ต่อมา ปลาค่ะ ปลาเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำ มีทั้งปลาน้ำจืด ปลาน้ำเค็มนะคะ ปลาเนี่ยรูปร่างจะเรียวยาวแบบนี้เลยนะคะ ลำตัวแบนเพื่อให้เหมาะสมกับการเคลื่อนที่ในน้ำ ใช้ครีบและกล้ามเนื้อลำตัวเพื่อช่วยในการเคลื่อนที่ในน้ำ เพราะฉะนั้นปลาเขาก็จะมีครีบ เขาจะมีครีบอยู่ทั้งหมด 5 ที่ด้วยกันนะคะ มีครีบอก ครีบหลังนะคะ ครีบท้อง แล้วก็ครีบหาง เขาจะมี แล้วก็มีนี้ด้วยนะคะ เขาจะมีครีบอยู่ทั้งหมด 5 ที่ด้วยกัน เพื่อช่วย ถ้าสมมติว่าเขาไม่ปรับตัวเลย เขาไม่มีหางเลย อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เขาก็จะดำรงชีวิตอยู่ในน้ำไม่ได้ แล้วก็เกิดการสูญพันธุ์ไปในที่สุดนะคะ ทีเนี้ยนอกจากนี้แล้วก็ยังมีเหมือนที่ครูบอกไปก็คือมีปลาตีน ปลาตีนที่เขาอยู่ทั้งในน้ำแล้วก็อยู่ทั้งบนบก ก็คืออยู่ทั้งบริเวณที่เป็นเลนนั่นเองนะคะ เขาก็จะมีครีบอก ครีบอกคือบริเวณเนี้ย ครีบอกนะคะ ครีบอก เขาจะมีครีบอกที่แข็งแรงมาก ครีบอกแข็งแรงเพื่ออะไร เพื่อใช้ในการเคลื่อนที่บนเลน บนดินเลน หรือดินโคลนบ้านเรานะคะ แล้วก็ว่ายน้ำได้อย่างคล่องแคล่ว นั่นเอง นี่คือปลาตีน ส่วนกบอย่างเงี้ยนะคะ กบก็จะเท้าของเขาเนี่ยก็จะมีพังผืดแบบเนี้ย ครูก็วาดไม่ได้ นะคะ อย่างนี้นะคะ เท้าของเขาก็จะติดกันอย่างเงี้ย อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เป็นพังผืดแบบนี้เพื่อช่วยในการเคลื่อนที่ในน้ำนั่นเองนะคะนี่คือเท้าของกบ สำหรับเนื้อหาวันนี้ มีเพียงเท่านี้นะคะเพราะว่าถ้าเยอะเกินกว่านี้นักเรียนอาจจะงงงุนงงแล้วก็ ยังไม่พร้อมรับนะคะอาจจะยังรับไม่ไหวอาจจะเยอะเกินไปทีเนี้ยคุณครูมีกิจกรรมให้ทำนะคะแบบฝึกหัด นะคะอันนี้ก็ จริงๆเนี่ยมีขั้นตอนอยู่ในหนังสือเรียนของเราเองนะคะ หนังสือเรียนหน้าที่ 24นะคะการปรับโครงสร้างของสิ่งมีชีวิต อันเนี้ยอยู่ในหนังสือหน้า 24นะคะหน้า 24 จะเป็นวิธีการทำนะคะเขาจะบอกให้หมดเลยจริงๆเนี่ยเราไม่สามารถออกไปทำได้ไม่เป็นไรนะคะนักเรียนให้นักเรียนตอบตามสิ่งที่ตอบตามความคิดของนักเรียนได้เลยนะคะ อันนี้เขาบอกว่าสิ่งของที่ต้องเตรียมนะคะสิ่งของในหนังสือนะหน้า 24 นะเตรียมสีไม้1กล่องตู้เลี้ยงปลาหรือกระมังแบบไหนก็ได้1ใบนะคะก็จะมีต้นผักบุ้งต้นผักกระเฉด ต้นผักตบชวาอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ถ้าใคร ที่ สามารถทำได้ก็นักเรียนก็ลองทำดูนะคะแต่คนที่ทำไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ อาจจะมีอันที่5คือต้นถั่วหรือว่าพืชที่อยู่บนบกอย่างเช่นอะไรเดียที่อยู่บนบกได้ ต้นกะเพราอย่างนี้เป็นต้นนะคะต้นกะเพราต้นโหระพาต้นหอมอะไรเงี้ยที่เขาเป็นพืชที่อยู่บนบกเงี้ยค่ะ แล้วก็นักเรียนลอกอันนี้ลงไปนะคะลอกในหน้าจอที่ครูขึ้นให้นะคะตัวนี้ลงไปในสมุดของนักเรียนนะคะถือว่าเป็นการบันทึกกิจกรรม อันแรกเลยชื่อกิจกรรมนะคะการปรับโครงสร้างของสิ่งมีชีวิต เขามีให้นะคะการที่เราจะ ศึกษาค้นคว้าในเรื่องนี้นะคะเราจะต้องใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์นักเรียนจำได้ไหม ขั้นตอนแรกระบุปัญหาเขาระบุปัญหามาให้เราแล้วเขาบอกว่าโครงสร้างของต้นผักบุ้งและต้นถั่ว มีลักษณะเหมือนและต่างกันอย่างไร ทีนี้ให้นักเรียน กำหนดสมมติฐานขึ้นมาเอง สมมติฐานคืออะไรคือการคาดเดาคำตอบจากที่เขาถามไปด้านบนนะคะเขาถามว่าผักบุ้งและต้นถั่วมีลักษณะเหมือนกันและแตกต่างกันอย่างไร อันนี้คือปัญหาที่เขาสงสัย นักเรียนก็ตั้งสมมติฐานไปนักเรียนอาจจะบอกว่าโครงสร้างของต้นผักบุ้งและต้นถั่ว มีลักษณะเหมือนกันก็คือมันมีรากมีลำต้นมีใบมีดอกเหมือนกันเลย แต่ต่างกันตรงที่ผักบุ้งมัน อาจจะลอยน้ำได้หรือต้นถั่วมันอาจจะลอยน้ำไม่ได้อันนี้ ก็ได้นะคะหรือ ใครจะตอบอย่างอื่นมาก็ได้ ถือว่าเป็นการคาดเดาคำตอบ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ ผักบุ้งกับต้นถั่วนักเรียนคะ ถ้าสมมุติว่านักเรียนไม่มีนักเรียนอาจจะเดาคำตอบก็ได้นะคะ เนี่ยถือว่าแต่ในการเดานะคะ อันเนี้ย ขอเป็นแบบใกล้เคียงความจริงที่สุด อย่างเช่นข้อที่1 ราก ผักบุ้งมีรากไหมคะ ผักบุ้งมีรากแน่นอน ต้นถั่วมีรากไหม ก็ต้องมีอยู่แล้วนะคะ ทีเนี้ยลักษณะรากเป็นยังไง นักเรียนไปลองศึกษาค้นคว้าดูนะคะ อาจจะดูที่ Google หรือว่า อาจจะสอบถามผู้ปกครองก็ได้ รากเป็นยังไง เป็นรากฝอย รากแก้ว รากแขนง อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ โครงสร้าง ลักษณะโครงสร้างของพืช นักเรียนน่าจะเรียนมาแล้วในป.4 นะคะ ลำต้น ผักบุ้งมีลำต้นไหม ถ้ามีนักเรียนก็ติ๊กถูกเครื่องหมายถูกตรงคำว่ามี ถ้าไม่มีก็ตรงคำว่าไม่มี แล้วก็อธิบายลักษณะมา นั่นเองนะคะ ทำมาจนถึงครบแล้ว เสร็จตรงนี้แล้วนะคะ มีอีกหัวข้อหนึ่งนั่นก็คือการสรุปผลการทดลอง การสรุปผลการทดลองนะคะ ให้นักเรียนเขียนสรุปจากข้อมูลที่นักเรียนได้จากการทดลองไปเมื่อกี้ อาจจะบอกว่าจากการทำกิจกรรมพบว่า จากการ ทำกิจกรรม พบว่า ยังไงเกิดอะไรขึ้น จากการทำกิจกรรมเราพบว่าเนี่ยโครงสร้างของผักบุ้งและต้นถั่วมันเหมือนกัน คือมันมีรากมีลำต้นมีอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไป หรือถ้ามันไม่เหมือนกันนักเรียนก็บอกว่าไม่เหมือนกัน มันมีอะไรที่ไม่เหมือนกันก็บอกมา แต่ว่ามีความแตกต่างกันคือผักบุ้ง มันเป็นยังไงได้บ้างนะในตอนที่2คือผักบุ้งมันลอยน้ำได้หรือไม่ได้ ต้นถั่วมันลอยน้ำได้หรือไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะ นักเรียนก็อธิบายมาตามตารางตรงนี้นะคะ สรุปผลการทดลองต้องอิงตามตารางนี้นะคะ แล้วค่อยมาดูอีกทีนึงว่ามันตรงกับสมมติฐานที่นักเรียนสมมติไว้ไหม นะคะ อันนี้ก็คือการทำแบบฝึกหัด ในบทนี้นั่นเองนะคะ ง่ายๆไม่ยากเลยนักเรียนสามารถตอบมาได้เลยเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ เนื้อหามีเพียงเท่านี้ นะคะ ให้นักเรียนลองไปศึกษาค้นคว้าแล้วก็ ลองหาคำตอบด้วยตัวเองนะคะ เป็นการทดลอง ถ้าใคร ไม่ใช้ผักบุ้งก็ได้นะ หรือใครไม่ใช้ต้นถั่วก็ได้ อาจจะเป็นพืชบนบกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ อาจจะบางคนอาจจะเปลี่ยนจากผักบุ้งเป็น ผักตบอย่างนี้ก็ได้ ผักตบชวาอย่างนี้ก็ได้ อันนี้ก็อาจจะเป็นต้นอะไรดี โหระพาอย่างนี้ก็ได้นะคะ ที่บ้านเรามีง่ายๆค่ะ นักเรียนไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นผักบุ้งก็ได้ นักเรียนก็เปลี่ยนตรงนี้นะคะ เปลี่ยนตรงวิธีการระบุปัญหาเนี่ย จากผักบุ้งก็เป็นผักตบชวานะคะ จากต้นถั่วก็เป็นโหระพาอย่างนี้เป็นต้นนะคะ นักเรียนสามารถปรับเปลี่ยนพืชให้เข้ากับ บริบทของตัวเองได้เลย หรือใครจะใช้แบบของครูก็ได้ แล้วก็ใช้หลักการ พยากรณ์เอา ก็คือการทำนายเอาเองนั่นเองนะคะ ถ้าหากใครมีข้อสงสัยหรือว่าไม่เข้าใจยังไง นักเรียนสามารถ feedback กลับมาได้นะคะ อาจจะสอบถามผ่านในไลน์กลุ่มของคุณครู แล้วให้คุณครูประจำชั้นแจ้งครูมาอีกทีหนึ่งก็ได้ หรือ ถ้าหากว่าใครสงสัย นะคะ สามารถ สอบถามได้ใต้คลิปนี้ก็ได้ คอมเมนต์มาก็ได้นะคะ หรือถ้าจะเป็นการส่วนตัวอะไรเงี้ยก็สอบถามคุณครูผ่านไลน์ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ ขอบใจมากนะ นักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนเป็นอย่างดีค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย